ในสายธาราเชี่ยวไหลสายใยเชื่อมโยงต่อกัน พารำพันจิตดำลึกใน มนตรา พยากรณ์ครานั้นหวนใจ กลับมาหา ครองพิภพภูผาเทียฟ้าปาทภี ตอนที่18บอกลา เขาคูคาเวลา 15 นาฬิกาตรง ผมมาถึงที่เขาคูคาพร้อมกับพี่พัฒน์ตอนนี้ก็บ่าย 3แล้ว เพราะต้องใช้เวลาเดินทางข้ามอำเภอก็เกือบชั่วโมง ตลอดทางที่ผ่านมา ผมนั่งเงียบมาตลอดเพราะดันมีเรื่องในใจที่ไม่สามารถบอกกับคนข้างกายได้เลย พี่พัฒน์ที่พยายามถามผมมาตลอดทางแต่ผมก็ตอบได้แค่คำว่า <laughs> ไม่เป็นไร จะให้ผมตอบไปอย่างไรว่าพญาครุฑที่เป็นเพื่อนรักของผมกำลังไล่ล่าเขาอยู่ และผมจะบอกเพื่อนรักของผมอย่างไรว่าพญานาคที่เขาตามล่าอยู่ตอนนี้ก็คือคนที่ผมคุยอยู่แถมยังเป็นคู่หมั้นของผมซะอีก ความหนักอึ้งนี้ไม่สามารถทำให้ผมหยุดคิดได้เลยสีหน้าแสดงออกมามองเห็นได้ชัดว่าผมมีเรื่องไม่สบายใจถึงแม้ตอนนี้ผมกับพี่พัฒน์จะยืนอยู่หน้าประตูทางผ่านไปป่าหิมพานต์แล้วก็เถอะ กังวลหรือเปล่า ที่จะต้องไปเจอครอบครัวของกู เปล่าครับไม่ได้กังวล แล้วทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ หรือว่าจริงๆแล้วมีเรื่องอะไรที่บอกกูไม่ได้หรือเปล่า ผมเหลือบมองร่างหนาทันทีก่อนจะส่ายหน้ายิกๆแทนคำตอบ ถ้างั้นก็พร้อมแล้วใช่ไหม พี่พัฒน์ถามขึ้นเช่นนั้นผมก็พยักหน้ารับทันที มือหนาคว้ามือของผมก่อนจะพาเดินตรงไปยังกำแพงหินที่ซึ่งแทบจะไม่มีช่องว่างให้เดินผ่านเลย อ๋อ ที่แท้ มึงกับไอ้พิพัฒน์ก็เป็นพวกเดียวกันทว่าแค่ผมได้ยินเสียงที่คุ้นเคยดังมาจากด้านหลังไกลๆก็ต้องหันไปมองด้วยความตกใจทันที เอฟเหรอ ร่างหนาอย่างพิพัฒน์เมื่อเห็นพญาครุฑที่มีปัญหากับตนเขาก็ชะงักนิ่งไปเช่นกันมึงรู้จักกับมันเหรอ แค่พิพัฒน์ถามขึ้นเช่นนั้นผมก็หลบสายตาของรุ่นพี่ในทันที ก็บอกไปสินนท์ ว่ามึงกับกูสนิทกันมากแค่เอฟพูดจบเช่นนั้นร่างหนาก็หันมามองผมในทันที ทั้งที่ก็รู้มาตลอดว่ามันเป็นศัตรูกู แต่มึงก็เลือกที่จะไม่บอกกู มันเป็นคุณค่าพี่กูนะเว้ยไอ้นนท์ เอฟพูดขึ้นด้วยความโกรธก่อนจะกำหมัดแน่น ที่บอกว่ามึงทำไม่ได้ เพราะมึงกับมันรักกันหรือเปล่า มึงเป็นนาคตระกูลไหนกันแน่วะไอ้นนท์ ใช่ตระกูลตามคำพยากรณ์หรือเปล่า ผมกลืนน้ำลายลงคอทันทีเมื่อเห็นเพื่อนรักตรงหน้าโวยวายนนท์คือนาคราชตระกูลฉัพยาปุนตะมีวรกายเป็นสีขาวรุ้งเป็นทายาทองค์เดียวของผู้นำสายวารีคนที่มีพันธะผูกพันเป็นพระชายาของกู พี่พัดพูดขึ้นเช่นนั้นเอฟก็หันมองผมด้วยท่าทีที่ผิดหวังในทันที ที่แท้มึงก็คือ ลูกของ พญามุกดาวันเทวี พญานาคที่กลายร่างเป็นบ่วงนาคบาศ เพื่อหนีพิธีกรรมนาคเกี้ยวครั้งนั้น ผมที่ได้ยินเช่นนั้นก็ค่อยๆพยักหน้ารับเบาๆร่างหนาที่รู้เช่นนั้นก็โกรธผมมากจนหน้าแดงก่ำเพราะเนื่องจากว่าผมเป็นเพื่อนสนิทที่สุดของเขาและสนิทกันมานานเลยทำให้ความโกรธทวีคูณขึ้นร่างหนาขยับตัวเองเพียงเบาๆก่อนจะปรากฏร่างครุฑทองขึ้นมาแทนกายเขา ครุฑทองขนาดใหญ่เผยกายโบยบินขึ้นเหนือพื้น
เป็นถึงนาคราชแต่ไม่ถือศีลโกหกได้ยังไง พญาภัททายอมรับได้เหรอที่นาคในปกครองของตนไม่ปฏิบัติในศีล
มึงต้องการอะไรวะไม่ใช่มึงหรอกที่มันต้องการพี่พัดบอกผมเช่นนั้นก็เดินเข้าไปใกล้ๆครุฑตนนั้นทันทีพี่พัดอย่าเข้าไปนะ ผมร้องห้ามแต่ทว่ากลับไม่เป็นผลเลยร่างหนายังเดินเข้าไปแบบนิ่งๆกูไม่ได้เป็นคนฆ่าพี่ชายมึง แต่มันรนหาที่เอง มณีนาคาขององค์ดำแสนสิริปรเมศคิดจะเอาไป ดีที่สมุนของกูนำกลับมาทัน ไม่อย่างนั้น พี่ชายของกูก็คงจะโดนพวกครุฑฆ่าตายเหมือนกัน
เหลวไหล ตระกูลของเราต่อให้เป็นศัตรูกันมานานเพียงใดแต่เราก็ไม่เคยคิดจะก้าวก่ายวังบาดาล
เพราะความโลภมากของพี่ชายของมึงไง ทำให้พวกครุฑกับนาคจะต้องประจันหน้าอย่าบีบบังคับให้กูต้องทำกลับไปซะ แล้วกูจะไว้ชีวิตมึงพี่พัดพูดจบก็หวังจะหันหลังเดินออกมาแต่ทว่าครุฑอย่างเอฟก็ตรงเข้ามาเพื่อหวังจะทำร้ายร่างกายของเขาทันทีเช่นกันพี่พัดระวัง ผมอุทานขึ้นทว่าเล็บคมกริบของครุฑก็คว้าและกดร่างของพี่พัดทันทีข้างลำตัวทั้งสองข้างถูกเล็บครุฑกดจนมีแผลก่อนจะถูกโยนลงมานอนกองกับพื้นใกล้ๆผม พี่พัด ผมนั่งลงประคองอีกฝ่ายก่อนจะเห็นเลือดสีทองไหลออกมาจากรอยแผลข้างลำตัวนั่น ทำไมเลือดพี่เป็นสีทอง
โอ้พญาภัททา เป็นถึงนาคาธิบดีปกครองวังบาดาลทำไมถึงได้ อ่อนปวกเปียกขนาดนี้วะ แน่จริงก็กลายร่างมาสู้กันให้ทัดเทียมสิวะ
พี่พัดลุกสิพี่ทำไมพี่ถึงอ่อนแรงขนาดเนี้ย ผมที่กอดร่างหนาอยู่บนตักถามขึ้นด้วยความร้อนใจ ไม่ไหว กูกลายร่างไม่ได้ ได้ยินเช่นนั้นเอฟที่หวังจะฆ่าอยู่แล้วก็ได้ใจทันที
อะไรวะ คิดว่าพญานาคราชจะฆ่ายากกว่านี้ซะอีก ที่แท้ก็ตายง่ายเหมือนกันเหรอวะ
ว่าแล้วเอฟก็ตรงเข้ามาทันที แต่ทว่าอยู่ๆจงอางยักษ์ตัวหนึ่งก็ขู่ฟ่อขึ้นมาตรงหน้าผม เหมือนมันกำลังจะปกป้องผมกับพี่พัดยังไงอย่างนั้น แสงวาบขาวสว่างขึ้นตรงงูตัวใหญ่ ก่อนชายร่างหนาจะยืนนิ่งอยู่ นพลเหรอ นายน้อย รีบพานายท่านเข้าป่าหิมพานต์ไปก่อน ตรงนี้ผมจัดการเองครับ ไปยังไงอ่ะฉันทำไม่เป็นอ่ะ นายท่านถูกคำสาปผนึกวิญญาณ จะต้องรีบรักษาโดยด่วน และยิ่งโดนเล็บครุฑแบบนี้อีก พิษของมันจะทำลายเขา รีบพานายท่านไปหาเจ้าปู่โดยเร็ว ผมกับวัดจะตามไปอีกทีครับ พูดจบนพพลก็เปิดประตูทางผ่านเข้าป่าหิมพานต์ให้ผมทันที ผมที่เห็นเช่นนั้นก็รีบพยุงร่างหนาขึ้น ก่อนจะลากออกไปมุ่งหน้าสู่ป่าหิมพานต์ อีกฝั่งของผนังถ้ำ ผมพยุงร่างพิพัฒน์ผ่านม่านประตูมิติเข้ามาด้วยความทุลักทุเล ก่อนร่างหนาที่ผมประคองอยู่จะทิ้งตัวลงนอนกองกับพื้นเพราะความเจ็บปวด พี่พัฒน์ ผมอุทานขึ้นก่อนจะพยุงร่างหนาให้นอนบนตักอีกครั้ง ชีวิตของผมพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเมื่อได้เจอกับเขาคนนี้ ผมไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตนี้จะต้องมาพัวพันกับเรื่องที่คาดไม่ถึง สิ่งลี้ลับที่ยากจะเชื่อ ผมค่อยๆมองไปรอบๆป่าดิบชื้นที่มีเสียงสัตว์ป่าร้องกันดังกึกก้อง ในป่าที่นี่ไม่ได้ดูแตกต่างจากป่าที่โลกมนุษย์มากนัก ผิดกับที่ผมจินตนาการไว้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ผมเคยคิดว่าที่นี่จะมีต้นไม้มักกะลีผล ฝุ่นดอกไม้ลอยล่องเป็นละอองในอากาศ เห็ดเรืองแสงและสิ่งมีชีวิตเล็กๆส่องแสงระยิบระยับ แต่ทว่าสิ่งเหล่านั้นกลับพังลงมาเมื่อความเป็นจริงแล้ว มันไม่ได้สวยงามอย่างที่จินตนาการเอาไว้เลย ตรงเข้าไปอีกไม่มาก จะมีแอ่งน้ำอยู่ นนท์พยุงกูและพาไปที่นั่นหน่อยได้ไหม เสียงแผ่วเบาพูดขึ้นบนตักผม ก่อนที่ผมจะก้มลงมองร่างหนาในตักทันที ได้สิ ผมตอบแค่นั้นก็พยุงร่างหนาขึ้นอีกครั้ง และหิ้วปีกให้เดินต่อไปตามทาง ร่างกายของพิพัฒน์ทรุดโทรมลงจนเกือบจะกลายเป็นเกล็ดงูทั้งตัว ผิวหนังตรงแขนที่สัมผัสกับมือของผม ไม่ได้ต่างอะไรจากผิวของงูเลย ใบหน้าที่ยังคงความเป็นผิวหนังของมนุษย์ดูซีดเผือก นั่นก็รวมถึงริมฝีปากก็ด้วย สายตาที่ดูอิดโรย บ่งบอกว่าตอนนี้เขาเจอทั้งพิษของพญาครุฑและคำสาปผนึกร่าง ทำให้ร่างกายทนต่อไปไม่ไหวอีกแล้ว ใครกันที่เป็นคนสาปพิพัฒน์ ผมพาร่างหนาเดินมาถึงขอบสระกว้างภายในป่า ที่ที่คิดว่าคงจะเป็นที่ที่พิพัฒน์อยากให้ผมพามา เมื่อมาถึงพิพัฒน์ก็นั่งลง ก่อนจะพยุงตัวเองให้นั่งขัดสมาธิแล้วหันหน้าไปยังแอ่งน้ำมือหนาวางลงบนเข่าพร้อมหนังตาที่ค่อยๆปิดลงเพื่อทำสมาธิ ผมได้แต่ยืนมองนิ่งๆเพราะไม่รู้เลยว่าตอนนี้ร่างหนาคิดจะทำอะไร เกราะเกล็ดงูสีดำบางๆปรากฏขึ้นล้อมรอบพวกเราทั้งสองเอาไว้ก่อนร่างหนาจะลืมตาขึ้นมาแล้วหันมาหาผม นนท์ มานี่พี่พัดเรียกแค่นั้นผมก็รีบเดินเข้าไปหาทันทีก่อนจะนั่งลงข้างๆพี่พัดจ้องใบหน้าผมนิ่งๆก่อนจะส่งยิ้มบางๆมาให้ มือหนายกขึ้นสัมผัสใบหน้าของผมเบาๆ กูมีเรื่องจะต้องบอกมึง มีอะไรเหรอ กูเป็นพญานาคสีดำตระกูลกันหาโคตมะ มีลำตัวและความยาวมากที่สุดในหมู่ของพญานาคทั้งปวง แต่กูก็ยังไม่ได้โตเต็มที่ ตำแหน่งปกครองวังบาดาลจริงๆแล้ว กูแค่รับหน้าที่มาดูแลแทนหลังจากที่พี่ชายกูดึงแก้วมณีนาคาออกมา พี่ชายเหรอ ใช่ พี่ชายแท้ๆนะ เมื่อหลายพันปีก่อน เขาขึ้นปกครองวังบาดาล แต่เพราะว่าเกิดเหตุสงครามระหว่างเผ่าครุฑกับเผ่านาค ทำให้พี่ชายกูถูกฆ่าตาย ก่อนจะตายเขาได้คายมณีนาคาเอาไว้ให้กู เพื่อที่จะให้กูคืนชีพเขากลับมาอีกครั้งแต่เพราะตอนนั้น พี่ชายกูบาดเจ็บสาหัสเกินไป มณีนาคาที่คายออกมาไม่ได้สมบูรณ์ ตลอดหลายพันปีที่ผ่านมา กูเลยจะต้องเก็บรักษาและดูแลเพิ่มพลังมณีนาคาของพี่ชายกู ให้กลับมามีพลังอีกครั้ง เพื่อจะได้คืนชีพให้เขากลับมาดูแลวังบาดาลเหมือนเดิม แต่ถ้าเขากลับมาพี่จะเป็นยังไง ตอนนี้พี่ดูแลวังบาดาลอยู่ไม่ใช่เหรอ แล้วพี่ก็กำลังจะขึ้นเป็นชนชั้นปกครองแล้วด้วยนะ ร่างกายกูตอนนี้ดูท่าจะต้านพิษทั้งสองเอาไว้ไม่ไหวแล้วอะ พลังของกูลดฮวบ ถ้าปล่อยไปแบบนี้โดยสูญเปล่าก็จะเสียดาย พลังที่เหลือ กูจะใช้มันเพื่อปลุกพี่ชายกูคืนมา อะไรนะ ผมอุทานขึ้นมาทันที นั่นหมายความว่าพี่จะตายนะ ผมพูดขึ้นด้วยความหัวร้อน แล้วตลอดที่ผ่านมาล่ะ ที่พี่พยายามมาตลอดทั้งหมด 3,000 ปีไหนพี่บอกว่า เพื่อวังบาดาลไม่ใช่เหรอ ตอนนี้ ทุกคน ยังต้องคำสาป พี่จะทิ้งทุกคนไปอย่างนั้นเหรอ แล้วผมล่ะ ผมรักพี่นะเว้ย พี่ทำให้ผมรู้ว่าผมเป็นใครเป็นอะไร แล้วอยู่ๆพี่จะมาทิ้งไปง่ายๆอย่างนี้ดิ นนท์ ฟังนะ ตอนนี้มีทางนี้ที่ดีที่สุดแล้ว ก่อนกูจะไป กูจะคายมณีนาคาฝากมึงเอาไว้ ถ้าเมื่อไหร่ที่พลังในแก้วมณีนาคาของกูเต็ม กูจะกลับมาหามึงอีกครั้ง ได้ยินเช่นนั้นน้ำตาผมก็ไหลรินลงมาเป็นสายทันที หลังจากที่กูไปแล้ว พี่ชายกูจะดูแลทุกอย่างเอง รวมถึงคำสาปวังบาดาล ถ้าไม่มีกู มันก็จะสลายไป ไม่อะ พี่ชายพี่เป็นใครผมยังไม่รู้เลย จะไว้ใจได้มากน้อยแค่ไหนก็ไม่รู้ เกิดร้ายขึ้นมาผมจะทำยังไง ไม่มีทาง พี่ชายของกู คือองค์ดำแสนสิริจันทรานาคาธิบดี เป็นนาคราชสีดำเหมือนกัน เชื่อเถอะ เขาเป็นคนดี พูดจบแค่นั้น ร่างหนาก็ร่ายมนต์คาถาบางอย่าง จนในมือทั้งสองข้างที่ตั้งอยู่บนตักปรากฏลูกแก้วสีเทาควันเทียนอยู่ในนั้น น้ำตาไหลรินลงมาเป็นสาย ก่อนร่างหนาจะหันกลับมามองผมอีกครั้ง ทวันเทวา ข้ารักเจ้า สิ้นสุดคำนั้นลง ร่างหนาก็ใช้พลังยกแก้วมณีนาคานั้นขึ้นตรงหน้าของตน ก่อนจะใช้มือทั้งสองข้าง สาดพลังของตนเข้าใส่แก้วมณีนาคาตรงหน้าในทันที